หมาจ๋าทำไว้ไว้จังน้อยได้บ่
จ้า
หิวแล้ว
โอ้
หิวหลายแล้ว
หิวหลายแล้วเหรอคะตายแล้วหิวจัดในขนาดนั้นเลยเหรออ๋อรอแป๊บนึงค่ะ
บอดอก
ทำไมมันเป็นยังไงบอดอกนะ
หิวหลายแล้วก็บอกแล้วเนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อู้ いただきます
หนูล้างมือหรือยังคะ
อ๋ออ๋อ
หนูล้างมือหรือยัง
อ๋อ
หนูล้างมือหรือยังคะ
ลืมเด้อ
ลืมเหรอคะไปไปล้างมือนะคะ
เฮ้ยหิวแล้วหิวแล้ว ร้อนร้อน
อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำกินเลย มันร้อนจัด
หนูชอบเหรอคะ หนูกินอะไร กินดีๆระวังไม้ปลายแหลมๆนะ
ไส้กรอกจ้ะ
ไส้กรอกจ้ะ
อันนี้กระหล่ำอันนี้อะไรไม่รู้
อันนี้กะหล่ำ
<coughs>
<laughs> ขิงค่ะขิง
อันนี้ก็กระหล่ำขิง กระหล่ำขิง
ขิงของมามะให้หนูกินให้อิ่มกัน
อืมอร่อย อืม อร่อยขนาดนี้เลย
อร่อยขนาดนี้กิน
อ่ะ
กินน้ำด้วยสิ
อื
ผัก
ม ไส้กรอกมันอร่อยจัด อืม อ่ะ